วันนี้วันที่ 19, สิบเก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยสามสิบเป็นวันที่เล่าในทาน ให้บรรดาลูกหลหานฟังสเฉพาะนิทานที่ไล่ตังนี้ถ้ามีคนเขาถามว่าเป็นนิทานอะไรก็ทปบนก็ว่าเป็นนิทานพุทธศาสตร์อินะวิศาสตร์เป็นสองศาสตร์เรื่องกันเป็นนิทานพุทธศาสตร์ด้วยและก็อินะวิศาสตร์สาหรับพุทธศาสตร์นันรงเล่าเรื่องความความเป็นมาตรง สำหรับวิทยาศาสตร์จะไม่แน่นอนนะักเพราะว่าผู้เล่าให้ฟังไม่เคยเรียนวิทยาศาสตร์และไม่มีความรู้เรื่องนี้มาก่อนฉะนั้นที่จะเล่าฟังในเรื่องด้านวิทยาศาสตร์ก็ถือว่าเป็นการเดาหรือเ,เล่าเป็นนิทานไม่ต้องการให้บุคคลใดจดจำไปปฏิบัติแต่ถ้าโดาเอิญจุดใดไปตรงกับวิทยาศาสตร์เข้าก็ขอให้ทราบว่า นั่นเป็นการบังเองิญไม่ใช่มีความรู้ตอนนี้ไปก็จะขอเล่าเรื่องราวของจุไรเด็กเล็กซึ่งมีอายุห้าปีเศษเขาโทษสี่ปีเศษยายกขห้าปีเต่ <c oughs> เราเป็นตอนนี้จุไรมีความข้าของตัวในฌานสมาบัติมากตอนนี้ก็เพราะว่าอาศัยท่านแม่เป็น่ายอุปการะฝึกผลให้ เจ้าท่านเจรไรมีความ็งรานเป็นผู้มีจิตจิตทรงฌานการที่เป็นผู้มีจิตทรงฌานนั้นทรงทราบว่าจะทำอะไรก็ทําได้ทันทีต้องการรู้รู้ได้ทันทีต้องการไปไหนด้วยกำลังของ้อริ์ก็ไปได้ทันทีวิธีปฏิบัติของเจริญก็คือว่าเมื่อตื่นนอนใหม่ๆ <c oughs> เพ่อไม่จิตใจเคารพในพระพุทธเจ้าพระธรรมกละพระอ,อริยสง์ กราบพระด้วยความจริงใจด้วยความเคารพหลังจากนั้นก็กำหนดจิตคิดว่าขึ้นทื่ว่าความเร็วทั้งสิบอย่างต้องไม่มีในเรานั่นคือหนึ่งจิตคิดจะฆ่าและคิดจะทำร้ายร่างกายคนอื่นไม่มีสองจิตคิดลักขโมยของคนอื่นไม่มีสามจิตคิดจะแย่งควารักของคนอื่นไม่มีนี่ทางกาย แต่ทางวาจาในสี่หนึ่งผิดคิดว่าจะพูดปดไม่มีสองคิดจะคิดพูดคำหยาบไปสร้างสะเทือนใจคนอื่นไม่มี 3. แล้วก็จะพูดสอเสียดเยอะยงส่งเสริมให้แตกร้าวกันก็ไม่มีวาจาใดที่ไร้ประโยชน์จะคิดพูดอย่างนั้นก็ไม่มีไม่พูดโดยไม่คิดด้วยนี่เป็นทางวาจาด้านจิตใจเธอคุมได้สาม เพหนึ่งไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติของใครและเป็นข้อตนสองไม่คิดจะ่ป็นเอรไพรสใครและแ้่สามมีความเห็นตรงตามคำสอนสอนององค์สมเด็ตจตัวสัมมาทัุทธเจ้าเมื่อเธอชนะจ,จิตใจดังนี้และจิตผ่องแผ้วก็ตั้งอยู่ในความประทันโยรู้คนคิดถึงคนผู้มีคนมีวิดามันดาครุบาอาจารย์ตุนต้น น่าจะนั่นใครให้อะไรนไิดหน่อยหนึ่งจะแ,แนะนำสอนสอนเธอกระจดจำตั้งใจคิดว่าท่าน้งหลายเ่านี้เป็นผู้มีคนเราจะสนองคนของท่านโดยความดีเรื่องความกำลังใจขันตุไหลตั้งวางนี้เป็นปกติตลอดวันตั้งไว้ตั้งแต่เช้าตรู่วันนี้จนท้าถึงเช้าตรู่วันพรุ่งนี้สมัยความว่าจิตใจเธอไม่ละความดีส่วนนี้ นอกจากนั้นคำภาวนาคำภาวนาว่าพุทธโธก็ดีสัมมาหังก็ดีนมมามากิถะก็ามหรือนโมกายะก็ตามตามที่เธอต้องการเวลาจิตว่างจากจิตอื่นเธอภาวนาเป็นปกติเค่าที่ภาวนายโยจิตก็นึกถึงภาพพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งหรือภาพพระพุทธเจ้าต่วที่เคยเห็นจิตไม่เคยบางเป็นในการเห็นภาพ บางครั้งไม่ได้ภาวนานั่งทำงานอยู่จิตก็จ,จับภาพพระเดินไปโรงเรียนนะเดินไปทำงานจะท้าต่างๆจิตจ,จ,จับภาพพระขอพระเป็นที่พึ่งเธอเห็นอย่างนี้เป็นปกติชื่อว่าเป็นผู้สงสารฉะนั้นลูกหลานทุกคนพยายามทำจิตใจเหมือนอยู่ไรก็จะเป็นผู้สงสารถ้าเป็นผู้สรงสารแบบนี้ จะฝึกวิชาสามก็ดีอาปิญญาหกก็ดีปริสนิทายายก็ดีสำเร็จทุกอย่างเพราะพื้นฐานเดิมมีอยู่แล้วถ้าเป็นหลักฐานที่มีความสาคัญด้วยกรวมความว่าในตอนนี้เป็นตนอนที่จุงไรมีการคล่องตัวในการทรงฌานทรงฌานเป็นปกติคือจิตนึกเึ็นภาพพระเป็นปกติมาวันนั้นหลังจากกลับจากโรงเรียนแล้ว อาศัยความกตัญญูรู้คนไปนกราบวิดามันดากล่าววาจาภรระวิดามันดาก็ให้พรคนที่มีความกตัญญูรู้คนเป็นอย่างนี้ไปที่ไหนใครก็รักหลังจากนั้นรับทานอาหารตอนเย็นแล้วก็ตักน้ำรดตักโอนดินก็ถือว่าต้องการธรรมาให้กินเป็นปกติเขาคนจะต้องทำต้องช่วยบิดามันดาทำเมอเสร็จจากนั้นแล้วก็ทำการบ้าน อาบน้ำเสร็จทำการบ้างเสร็จก็พักผ่อนดูหลักวิชาความรู้ที่จะเรียนในวันพรุงนี้ตามสมควรถึงเวลาใกล้จะอนอนหรือเวลาจะประมาณหนึ่งชั่วโมงเจ้ยาไอ้ก็วางอสีลุกขึ้นบูชาพระตั้งใจสมาทานกรรมฐานตามที่แม่สอนหลังจากนั้นปิดก็จับภาพพระพุทธรูปหรือพระพุทธเจ้าก,ก็ได้ตามใจชอบเลือกพระองค์ใดองค์หนึ่ง จิตกลับเกินภาพไร้สายสะอาดเป็น,นกวลาแตอนนั้นไปเธอก็คิดว่าโลกแร้จันท์ไปเที่ยวมาแล้วตอนนี้นเวลานี้ฝรั่งเขาไปเที่ยวโลกแป้งคานกันโลกแป้งคานอยู่ที่ไหนเธอไม่รู้จักให้ใครก็เชื่อดูเขาก็เชื่อไม่ถูกทุกคนก็บอกว่าไม่รู้จักโลกแป้งคานผู้ที่รู้จ,จักจริงๆก็คือฝรั่งเจนั้นเมื่อฝรั่งรู้ แต่คนไทยไม่รู้พรืออจจะมีนคนรู้แต่เธอไม่ได้ถามคนรู้ถามบิดามารดาท่านก็นบอกว่าท่านไม่เคยไปไม่เคยศึกษาเรื่องนี้มาก่อนเธอหมดหวังในการที่จะรู้จักโลกแจงขันก็นึกในใจว่าสี่งใดที่องค์สมเด็จพระจอมไตรคือพระพุทธเจ้าไม่รู้นั้นไม่มีแม่เคยบอกก็อย่างนั้นบอกว่าพระพุทธเจ้าทรงเป็นสัพพัญโย คำเ่าสัเปัญญู่เธรู้ทุกอย่างเธอรู้ทั้งหมดเรื่องที่พระพุทธเจ้าไม่รู้ไม่มีเธอก็นึกถึงารมีพระพุทธเจ้าก็นึกถึงรรพระพุทธเจ้าเองเขอให้มาโปรดสงเคราะห์ก็ปลายกาทพิภากษาที่เธอเห็นก็แสดงไว้ว่าฉันคือพระพุทธเจ้าตอนนี้ผู้ฟังก็ดีผู้อ่านก็ดี คนทราบว่าจะเป็นพุทธนิมิตเนี้ยก็ตามให้เชื่อมั่นว่าคือแนนคือพระและภาพที่เห็นก็ไม่ใช่ปัสภาอปาทานเป็นกำลงงังเขาปิดเป็นทิพค์ขสมาธิิสะอาดเธอก็กราบรูปนั้นออกจากเอากายในออกจากกายเนยื้อรูปร่างเขาต่องเนื้อติงแก้วชงประดับแพร่านมันกเพชรทั้งตัวมีชันดามีรองเท้าเสร็จ เกินความว่าแต่งตัวเหมหือนนางฟ้าชั้นสูงเข้าไปกราบลกพระพุทธเจา้าถามท่านว่าดาวพระอังคารอยู่ไหนเจ้าค่ะแต่ก็ตอบว่าตามฉันมาหลังจากนั้นจะมีความรู้สึกว่าพระพุทธเจ้าทต่งก้าวๆเดียวก็ถึงโลกแรงขันตัวเลรแม้แต่ตัวเล็กแต่ว่าการออกก่อนนี้ตัวไม่เล็กออกกระร่างเป็นเด็กปรากฏว่าเป็นสาว ก้าวตามพระก็ทธเจ้าวเพียงก้าวเดียวก็ปรากฏถึงโลกแรงคันตอนที่ถึงโลกแรงขรันก,ก,ขก็ยืนอยู่ห่างๆก่อนคําคแนะนําก็เอาพร,ระเดชปฏินวรคือพระพุทธเจ้าตามภาพนั้นนะได้อบอกว่าโลกนี้คือโลกแรงคันเธอก็มองดูโลกแรงคันเห็นไม่โตนักตัวการไปแรงกายเป็นทิศใหญ่โตกว่าโลกแรงขรัน ยงห่างท่านที้ดูว่าโลกว่างคานนี่มีสภาพกลมแต่ก็ไม่ใหญ่โตกับโลกมนุษย์นนะ่ายนักความจริงใหญ่กว่าโลกมนุษย์แต่ใหญ่ไม่มากไม่เหมือนดาวก,กับโลกฤห,หัสทื่ใหญ่โตมากที่ยืนอยู่มันอยู่ข้างหน้าโน้ษมองแล้วใหญ่โตมากอยู่ข้างหน้าแต่บอกว่าโลกว่างคานนี่ดูให้ดีเห็นว่าข้างด้านบนที่เรียกว่าด้ันเหนือแต่ความจริงด้านบน โลกแห่งกานมีสภาพในลูกขังตั้งอยู่ติดเป็นมุมแหลมนิดหน่อยคือว่าเป็นมุมเรียกว่ามุมเรียก็ไม่เป็นบ่องทีเดียวเป็นมุมแหลมนิดๆแต่ว่าด้านบนตั้งนิดต่อยคล้ายกับโลกโูกกันคนไม้นะโลกกันก็เป็นแต่ๆหมายความมุมบนถูกตัดนิดต่อยแต่ก็ไม่บริเวณกว้าง ตอนกลางรู้สึกมันจะลุ่มนึกเป็นแอ่งลงไปล้าน,นล่าดไปหาจุดกลางกขาไม่ว่ากลางโบแต่ลตอนกลางหรือตอนด้านบนของโลกก็เอาร่างคานีมองดูแล้วคล้ายๆจะมีน้ำแข็งน้ำแข็งนี่แน่น้ำไหลก็พอมีรควมกว่าโลกร่างคานี้มีความชุ่มชื่นจากน้ำเห็นจะมากกว่าโลกสระจัน เลาว่าจังกรมบอกมองแล้วไม่เห็นน้ำชัดมีเพื่อการความชุ่มชื้นมีแต่จะมีทะเลแล้วมีแม่น้ำก็ไม่สาะาดเธอบอกว่าไปเธอไม่ได้สนใจแตลว่าในนิทานตรงนี้ก็ไม่ได้สนใจเรื่องนั้นสนใจเรื่องที่นักเสียสายเขายังไม่พูด <c oughs> เรื่อง,ลงโลกแรวโลกแกงขันก็ดีความแข่งของโลกแกงขานแข่งกว่าโลกมนุษย์ แลแกรงกว่าโลกประจันมีความรูือดกระหม่อมเปหินแข็งจัดแต่มองลงไปจริงๆโลกแรงคานี้มีพิษมีสงมากเพราะว่าแต่และจุดของโลกแรงคานมีรังสีพลุ่งกระมาตลอดทั้งโลก,าโลก,าลโลกบางจุดที่มีสมาันมากก็มีสภาพเป็นไฟเนี่ยไอขึ้นโซแล้วก็เป็นโครนเลือด แสดงว่าภายในโลกแรงขายนี่มีน้ำแต่คนเดือดมองมองดูแล้วก็ใกลไปมีซิแลนด์ <c oughs> คือในประเทศดิซิแลนด์ก็มีคนเดือดมองในโลกแรงขายก็มีคนเดือดตอนปรือดเท่ก็มีซิแลนด์รู้สึกว่าโลกแรงขายจะเดือดมากกว่าแต่แสความร้อนนึกไฟฟลูคุง้งของสูงกว่า กระแสน้ำที่พุ่งขึนมามีบริเวณกว้างกว่าและก็สูงกว่ามากจังหวะที่จะลอยลงมีน้อยเลยลงมาเลยลงมานิดหน่อยก็พุ่งขึ้นไปนี่แสดงว่าภายในโลกแรงคานี้มีความร้อนมากมองทั่วๆไปนะตอนนี้เธอก็มาเย็ยนอยู่กลางโลกแรงคานตันบุมบ๋มๆขึ้นไปโลกแรงคานแล้วมองดูทั่วๆไป มีสภาพแกร่งมากเป็นหินแข็งแข็งก็โลกวัญญรณมากเต่ความรู้สึกอย่างหนึ่งนี่อยู่เมื่อโลกสองโลกรู้สึกว่าจนจริงๆคือโลกแระจันก็ดีโลกแ้งคายก็ดีจนสิ่งที่มีชีวิตจนต้นไม้จนผู้คนหลายเจนบ้านจนเรือนเอากายกลายก่าโลกสองโลกนี้เป็นโลกหัโล้นทั้งหมด เสียงที่มีชีวิตจะมีแล้วไม่มีก็ไม่ทราบมองไปทั่วโลกก็ยังไม่มองเห็นเสียงที่มีชีวิตนี่ถ้าหาว่าคนฟังและคนอ่านจะถามว่าตัวนิดหนึ่งยืนจุดเดียวจะเห็นโลกทั้งโลกไปยังไงก็เพืนน่อทราบอนิทานเนะี่ยไม่ใช่เรื่องจริงนิทานในข่าวทึงความเป็นทิพย์ร่างกายทุกความเป็นทิพย์มันใหญ่โตมาก สายตาที่เป็นทิพย์ก็ยาวมากสามารถทีทั้งโลกทั้งโลกได้ทันทีทันใดมองไปด้วยตาเป็นทิพย์เธอจะเห็นสิ่งที่มีชีวิตมองไปทีดูทะเลและแม่น้ําก็นึกแปลกใจว่าแ,แม่น้ําก็ดีทะเล,ก,ล,ก,ลก็อยู่ตอนต่ําก็โลกแรงขันแต่น้ําก็ยังติดโลกไม่น้ำไม่ยกหลงออกมาข้างล่าง มันน่าจะหกาะหมดแต่น้ำก็ไม่หกในน้ำใสสะอาดแล้วก็รู้สึกว่าใหญ่โตมากกระแสทานน้ำใ่ไปน้ำก็มีมากเพื่อความรับเบื้อล่างของโลกแรงขันมีไปน้ำมีทะเล <c oughs> แต่ก็จะมีปลาละไไม่ <c oughs> ไม่สนใจย้อนกลับมาที่เดิมมองดูไปรอบ,รบ ว่าโลกแห่งขานไม่มีอะไรน่าดูบ้างมองดูจุดที่เท้าเยืนอยู่ก็แปลว่าจุดนี้ไม่น้าแข็งหนาเราเป็นบริเวณกว้างมากสแสดงว่าด้านนี้หนาวจัด่ดการไปอยู่ที่นั่นไม่รู้สึกว่าหนาวเพราะแม่แดดไม่ได้กระโดกไม่แดดหนังไปเอาแต่ร่างกายที่เป็นลมไปคือกายทิศหนาวก็ไม่เป็น มองดูไปโดยทีหนึ่งว่าจุดไหนเขาโลกแรงขานจะมีประโยชน์ในการชมบ้างใช้จิตใจสะอาดลงไปนิดหนึ่งนึกถึงบาร,รมีพุทเจ้าเป็นสําคัญว่าสิ่งใดที่ปรากฏที่นี้นั่นที่มีอยู่เขาปรากฏแทดเพียงแจ่มใสมีฐานที่บาร,รมีองค์เดชประจมใจอย่างนี้ก็ปรากฏจิตใสขึ้นมองทุกอย่างชัด เธอก็อทราบว่าโลกแรงคานมีรางสีมากคือมีไอขึ้นโทษทุกทิศไอประเภทนี้จะมองในตาเปล่าไม่เห็นไม่เหมือนไอนร้อนน้ำมีต้นเดือดหรือไอเกิดขึ้นลาสามารถมองในตาเปล่าไอประเภทนี้พุ่งออกจากโลกแรงคานพั่วตัวแต่ว่ามองด้วยตาเนื้อไม่เห็นถ้าตาทิ์หยาบก็ไม่เห็น ตอนที่านซ้ำนาทีขอบารมีพระเจา้าเห็นชัดเจนมากก็ดลึกในใจว่าราสีนี้มากอย่างนี้จุดไหนที่มีความสำคัญอย่างไหนจะมีประโยชน์อะไรบ้างเธอก็มองไปจุดหนึ่งเห็นเป็นหินสีขาวสะอาดแล้วขาวอย่างหินไม่ใช่ขาวอย่างแก้ว็นบริเวณหินขาวสะอาดที่เบื่องน้าจะเลึกล่องไป ้างหลังปรากฏว่าเป็นหินสีดำมีบริเวณกว้างมากแล้วก็ลึกมากจำนวนมากเหลือเกินหินประเภทน,นี้นแร่ความจริงไม่ใช่หินแล้วข้างล่างมันเป็นแร่ดูหินประเดี๋ยวจะเข้าใจผิดคน,นเล่าก็เข้าใจว่าเป็นหินเหมือนกันเพราะว่าเป็นแร่แร่ประเภทน,นี้มีความแข็งถ้าจาับว่าเป็นเหล็กก็เป็นเหล็กที่แข็งมาก ทนตักกาวเสียบสีทนต่อความร้อนทนตักกาวกะบทุกกระทั่งแล้วก็ดำเป็นมันแป๊ดรู้สึกว่า,าคล้ายจะเป็นแร่เหล็กไหลจะไม่ใช่เหล็กไหลแต่แข็งจัดความรู้สึกเกิดความเป็นทิพย์ของอนุรัยอาศัยบารมีพระเจ้าเป็นพื้นฐานก็ทราบว่าแร่ประเภทนี้ที่ในโลกมนุษย์ไม่มี ที่จะเป็นไรหินี้มีความขแข็งแกร่งแข็งแกร่งอย่างนี้ไม่มีถ้ามนุษย์ได้ไปแกิดมีประโยชน์ใหญ่จากการสร้างยรดแล้วผันอากาศผันหลางสีต่างๆจะมีประโยชน์มากแต่ว่้อันตรายของหลางสีในตอนนี้ไม่มากนะักตอนนี้เพราะอะไรเพราะว่าถ้ามนุษย์เจ็บกลินไปแต่ว่าถ้าไปตัวเปล่าอย่างไม่มีความรู้ไม่มีการป้องกันหลางสี นในหมัยกมามะตายแน่แต่จะค่อยๆตายช้าๆข้าเข้าไประยะแรกจะเกิดความรู้สึกอย่างใดอย่างหนึ่งนั่นคือเพลียเลือดจะค่อยๆแห้งไปละน้อยน้อยอากาศหายใจจะไม่พอในที่สุดก็ไม่สามารถจะกระดิกกเดียตัวได้ตายเันผู้ที่จะไปที่นี้ได้ต้องเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่มีความรู้มีความสามารถ แล้วก็มีทางป้องกันรางสีได้เรืร่องวิทยาศาสตร์ไม่ขอพูดมากเราไม่มีความรู้แล้วจากนั้นเธอขอบาร,รมรีอดสมเด็จะจอมลาดูต่อไปแล้วก็อยากไปโดยไม่ต้องเดินไปด้วยกายทิพย์ไม่ต้องเดินไกลแสงไกลไอ้ปั๊บเดียวก็ถึงก้าวออกไปทางด้านท้าเทีกับมนุษย์โลกทางด้านทิศตะวันตกเที่ับเมืองมนุษย์นะโลกมนุษย์ ในด้านทิศตะวันตกนี้ไกลจากบริเวณนั้นถ้าเปลือบเทือก,กัรรมนย์คือหมดขอบเคข้อแรกเลยประมาณเจ็ดสิบเจ็ดสิบไม่ไปทางด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือนิดนิดตอนนี้เห็นดินสีแดงแต่แดงแค่แค่ดินศกไม่ใช่แดงสีเอดนกมองลงไปแล้วในที่นี้มีทองแดงมาก ทองแดงเป็นทองธรรมชาติเกิดเจอแร่ชนิดหนึ่งที่สัมผัสกับกระแสดินกินกันแล้วกลายเป็นทองแดงทองแดงก็มีสภาพสวยสดง,งามมากสีสวยมากบริเวณก็กว้างตอนนี้ขยับขึ้นไปทางทิศเหนือเห็นสิ่งขาวโพลนอยู่ข้างหน้าสิ่งขาวโพลนเป็นตะกายพึชแต่เป็นตะกายแว,แว,แว๊บๆแล้วนั่นเหลกขาวที่สะอาด มองูแเราคิดว่าเป็นสังสีแต่ความจริงไม่ใช่มองไปทีลูกจะกเป็นทองขาวทองขาวในโลกระอังคานี้มีปริมาณมากและก็ไม่เคยถูกทำลายทุกอย่างที่ผ่านมาไม่มีร่องรอยการถูกทำลายน่าชื่นดายที่คนในโลกวนฏไม่ว่าโลกสีจมโพไม่ได้่โลกจมโพ ้มาในที่ไในได้สิ่งทั้งหลายแล้วนี้คุณจะขุดตขุดแบ่งลงไปมากโดยบริเวณทองขาวรู้สึกสวยมีความแข็งมากบริเวณลึกบางไปแล้วก็รู้สึกว่าเป็นของธรรมดาธรรมดาเมื่อจิตใจเป็นทิพย์แรงกายเป็นทิพย์ก็ไม่อยากได้อะไรเห็นว่าทุกสี่งทุกอย่างเป็นของอยากด้านเหนือมาทางใกล้่อนๆทนพิะวันออกตลอดเชียงเหนือ ในช่วงนี้รู้สึกว่ามีแตก่กัวมีสภาพปกติมากแลวก็มีรังสีขึ้นสูงมากรังสีขึ้นเข่มข้นหนาจัดมีกำลังแรงสงูงเป็นบริเวณล,ลานแต่กัวลานใหญ่แล้วก็ลึกมากมีความรู้สึกว่าที่ไหนมีแตก่กัวในโลกวันนี้ก็ถือว่าที่นั่นมีย,ย,มยูเรเนียมแร่ยูเรเนียมแร่ยูเรเนียมมันแปลว่าอะไรเนาะ ก็ไม่รู้เหมือนกันพูดตามเขาพูดก็ถือว่าที่ไหนมีแต่กลัวที่แั่งก็มีแร่ที่มีรังสีร้อนจัดร้อนจัดเต่ว่าเย็นจัดก,ก็ตามเถิดมีรังสีร้อนจัดก,ก็แล้วกันสามารถเผาผลานทุกส่วนทุกอย่างให้บดฝายไปได้แค่ครึกาเดียวคือว่ารัรรางสีเขาแร่ตะประเทศนี้มองไปทีเห็นแร่ก้อนใหญ่มันมีไิมาณมากเปอร์เซ็นต์สูง ถ้าจะเทียบกันโลกมนุษย์ที่จะริญอยู่ก็รู้สึกว่าถ้าโลกมนุษย์อยู่รเนี่ยแม่แรกระเพิ่มนี้ร้อยเปอร์เซ็นถ้าเทียบกันโลกแรกใคร้วต้องเป็นสองสามพันเปอร์เซ็นมีความแก็งมีความแรงมากแต่มานึกถึงองค์สมเด็จพระพูทมีพระภาคเมื่อพระองค์ทรงปรากฏสมเด็จพระอรหัคต์ทรงกัดว่าเขาไม่ได้มีแร้อยู่รเนี่ย คือว่าเอาอย่างนี้ก็แเรากันคนไทยพูดภาษาไทยคือว่าเป็นแร่ที่มีกําลัง,หล,ง,ห,ลงหลังสีสูงมากและเป็งในการขับเคลื่อนถ้าใช้เป็นเชื้อเเลิงอยืลเป็นกำลังการขับเคลื่อนข้งยานพาหนะย์จะมีความเร็วสูงกว่าการใช้น้ามันที่ชารโลกมนุ์ใช้กันหลายพันเท่า คือว่ามีความแรงและมีความเร็วสูงกว่าหลายพันเท่าแต่ว่าผู้นำไปใช้ต้องฉลาดเ้อรู้จักกับรู้จักรู้จักกับก็จะเล็ก,ลกกําลังของแรกประเภทนี้ใช้ตะลังตามสมงควขแรกประเภทนี้มองลงผิวผิวผิวภายนอกรู้สึกว่าเป็นผิวเขาขาว,ขาวมัวมัวก้อนก็ไม่ใหญ่โตนะัก ก้อนและก็มมีก้อนใหญ่ก็มีแต่เสียงท่านบอกว่าแก้วประเภทนี้ที่นำท่านนำไปสก,กัดเรียกว่าไล่เขียวทั้งหมดเพื่อเป็นแก้วที่มีสีใสจัดเหมือนกับแก้วกบบน้ำตาตาใสมากเป็นไปเสดแกประเภทนี้ใาจักรวาลมนุษย์ในโลกชมพูยังไม่มีคำว่าโลกชมพูหมายความโลกมนุษย์ที่เราอยู่วันนี้ยังไม่มีลลม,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 มีกําลราสูงมาก ปริมาณก็สูงัดมีปริมาณเยอะในที่ศึกก็มองไปมองมาปริมาณของแร่ประเภทนี้ปรากฏว่ามีเป็นจดุจดๆเขาโลกร่างคานไม่ได้มีจุดเดียวทองแดงก็เหมือนกันทองขาวก็เหมือนกันกเงินก็เหมือนกันทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้มีเพาะจดุดใดจุดหนึ่งที่เพราะมีมากลายหลายจดุดมองดูทั่วโลกมีเยอะ ยานนี้ถ้าสลังไปได้สามารถเอารั์สินที่มีค่ามาสารมาใช้โดยมากไม่ขาดทุนเธอจะลงทุนสักกี่ล้านล้านเหรียญไม่สำคัญไม่ขาดทุนแน่ก็เอความว่าเดินดูทกพัวกก็สนใจรอประเทศนี้มากคิดว่ายอดยานดนต่างในประเทศของเราเราต้องซื้อน้ำมันเขาใช้สตังก็ไม่เคยมี เพื่อทีก็เสียสตางค์ไปมากและก็ต่อซื้อกันเรื่อยๆแ้งมันในประเทศเราก็ขึ้นมายังไม่พอใช้สมมติว่าถ้าได้แร่ประเภศนี้ไปไทยก็ย่อยยานพาหนะก็จะเกิดประโยชน์มากเธอก็นึกถามองสมมติเลยก็ผู้มีประภาคความจริงนึกในใจเห็นภาพถามภาพกันจะเปลีกยนกันรละกลัยาจะทราบต่างความจริง แม่แรกประเภทนี้สมมติว่าได้โดยจักหนึ่งกิโลนับน้ำหนักหนึ่งกิโลในประเทศไทยแค่โลกระดุธรรมดาเป็นแร่ที่จะกันแล้วมีแน่แร่ล้วนไม่มีที่ใช้เป็นแรงพลังขับเคลื่อนหนึ่งกิโลนี่จะใช้ได้กี่ชั่วโมงก็มีความรู้สึกก็มีเสียงตอบเสียงที่ไพเราะนิ่นวน ไม่ใหญ่ไม่เล็กมีกังวาลไปเราะมากก็ต่ว่าได้ได้ไดปหนึ่งกิโลเป็นแรกที่สมเหตุสมแล้วจะใช้กำลังขับเคลื่อนใช้วเวลานานเกินกว่าสามสิบปีสามสิบปีนี่ยังไม่หมดกำลังจะลดไปยังไม่ถึงห้าสิบเปอร์เซนใช้ไปถึงหกสิบปีก็ยังไม่หมดถ้าจะมหมดจริงๆกำลังของม,มันจะต้องใช้ประมาณแปดสิบปีเสร็จ ถ้าจะกำลังขับเคลื่อนจะใช้เร็วมากมองไปดูทีก็รู้สึกว่าแร่ประเภทนี้มีรอยถกขดเดินไปลอบมีรอยถกขดรวยโบ้ลงไปม,มันก็เสียงใดที่ต้องถกขดกันมามองไปรอบๆบ,บ,บริเวณเห็นมีสภาพแมันเป็นในว่าโรงงานเล็กๆอยู่ที่นั่นมีเครื่องมือที่เป็นเหล็กมีความแข็ง ว่ายัางรายอยู่มากมายเธอก็สงสัยว่าคมืมทั้งหลายลเย่าไม่มีได้ยังไงทั้งที่โลกนี้นไม่มีเนยล่ะทาารรดาลลูกหลานทุกคนโปรดทราบ